I wake up from the sunshine on my face. So dehydrated, don't know what to say. Who's sleeping by my side? What did I do last night? Can someone make this headache go away?
ยังกางไม่เสร็จเลย ฝนจะมาแล้ว ฝนน่ากลัวมาก
สายฝนนะ ฝนมา
มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากฝนตอนเนี้ย
ไม่ได้กลางพี่ตรงนั้นบ้าง
ตอนนี้ฟ้าเริ่มเปิดแล้วนะคะ ตั้งแต่มาคือยังไม่หยุดเลยนะคะ ตกตั้งแต่ตอนกางเต็นท์ จนกางเต็นท์เสร็จ อันนี้ฟ้าเริ่มเปิด ตอนนี้เรากำลังเตรียมมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นของเราก็คือหมูกระทะค่ะ นี่ ข้าวโพดชีส อันนี้คือเตรียมของมาจากบ้านแล้วนะคะ หมอกลงแล้ว
วัตถุดิบสามชั้นหมัก เชฟเป้
หมักเอง
ครับมาแล้ว
ฟ้าเปิดแล้ว ฟ้าสวยมากเลย ว้า โอ้
ต้องแบ่งสองชิ้น
อืม
สแตนเลส สแตนเลส สแตนเลสสตีล เขียบงอวะ
โอ้ <laughs> ยุงเยอะมาก ยุงตัวเบิ่ม กินเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลา คลีน ไปเดี๋ยวเราจะพาไปล้างจานกัน เรากางเต็นท์อยู่ใกล้ๆกับ ซิงค์เลยนะคะ นี่ เดินไป อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นบ้านพักหรือเปล่านะ เนี่ย สวยนะคะเนี่ย อยากให้ดูวิวรอบๆ นี่ ว้าว มีโซนป่าด้วยนะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วค่ะ ว้าย เปิดแฟลช อ่ะ ก็จะประมาณนี้ ล้างจานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มืดพอดีเลย อันนี้บรรยากาศตอนกลางคืน สวย บรรยากาศของเต็นท์เรานะคะ อันนี้หลังเต็นท์ โอ้ คือตอนกลางคืนพี่เขาแนะนำว่าตรงนี้สวยมากนะคะ ถ่ายยังไงก็ไม่สวยเท่ามาเห็นเองอะทุกคน สวยจริงว่ะ <laughs> สวยจริง สวยจริง ลองซูมไปหน่อยไหม เพื่อเป็นแบบวิวถนน เนี่ยค่ะ ภาพรวม
สวัสดีตอนค่ำ
ตอนค่ำ ตอน1 ทุ่ม เสื้อตัวเดิมเลย ตั้งแต่ต้นคลิป เห็นบรรยากาศตอนนี้ก็แบบ อากาศเย็นดีนะคะ ค่อนไปทางหนาวเลยด้วยซ้ำ ลมก็กำลังดี นู่นๆ อุ้ย ถ่ายไม่ทันอะ เมื่อกี้ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ นี่นี่ เห็นนะ ฟ้าแลบ ฟ้าแลบ วันนี้ที่มาเป็นวันที่ออกข่าวด่วน เยอะที่สุดว่าจะมีพายุ จำชื่อไม่ได้ว่าพายุอะไร จำได้ปะ อุ้ย เปียก
ขึ้น
หาหน้าปก ไปละ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่
วันแรกผ่านไป
แสงสวย อ้าวไปไหน
โอเค
เปื่อยมาก เล่นฝน
Call, clinging to the ruin of your broken home. You were falling apart, crying out. Will you fix me up? Will you show me hope? The end of the day.
เพิ่งไปอาบน้ำมาฝนตกหนักมาก ดูดิ แต่ว่าถ่ายให้ดูว่าหนักมาก ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ แต่ว่าหมอกไม่ขึ้นเหมือนเมื่อวาน บรรยากาศประมาณนี้เลย ยังไม่เคยได้พาเดินดูให้ทั่วแบบทั่วลานเลยอะ นี่ คนกางเริ่มน้อยแล้วนะคะ วันนี้
มีอะไรก็อยู่
เย็นนี้เรากินต้มยำกันนะคะทุกคน มีซีฟู้ดเหลือจากเมื่อเช้า ยำกระดูกอ่อนใบพาย ล่าสุด โอ้ my god หัวเปียกแน่ ทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหมอก
ไม่เห็นเลย
ว้าว
ไม่เห็นเลยละ
อันนี้คือไม่ใช่ทะเลหมอกนะคะ แต่ว่าเป็น หมอกแบบ คือเราอยู่ในหมอก
กลางทะเล
เราอยู่ในทะเล ดูดิ เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ มันมัวไปหมด
มีคนหนาว
หนาวจริง ง่วงนอน
บรรยากาศ6 โมง ฝั่งนี้ก็จะ
มีฟ้าเลย
มีงาน <coughs> ฝั่งนู้นมีงาน
ซูมหน่อยซูมไม่ได้ละ กำลังเก็บของนะคะทุกคน พรุ่งนี้ก็กลับแล้ว คืนนี้นอนเป็นคืนที่ 2 นะคะ ต้องเสียงเบาๆหน่อย เพราะว่าเต็นท์ใกล้กัน ใส่กระดูกหมู อ๋อ
หนาวจัดควันออกปากเลยเด้
<laughs>
แกเลยเนี่ย
ถ้วยน่ารักมาก เฮ้ย ให้ดูถ้วยก่อน ถ้วยน่ารักจริง ดูดิ เฮ้ย
ถ้วยเยติ มันไม่ร้อนนะ
ไป บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ เจอกันทริปหน้า พรุ่งนี้ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้ก็แค่เก็บเต็นท์แล้วก็กลับ
ใช่
โอเค จบทริปไร่ภูผาตะวันดาว เขายายเที่ยงค่ะ
บ๊ายบายครับ